ค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง สบายดีกันสุผู้สุคนเนาะค่ะ มื้อนี้อีสานสารพันสิพาพี่น้องมาเบิ่งบ่อ มาเรียนรู้ ฮู้จักกับดินเนาะค่ะ สภาพของดินที่เฮาสิขุดบ่อเนาะค่ะ เฮามาเรียนรู้กันค่ะ ส่วนว่าบ่อที่อยู่ในแปลงนี่ค่ะพี่น้อง ก็ขุดไปได้บ่ดนเนาะค่ะ ขุดไปได้ประมาณ 1 อาทิตย์เนาะค่ะ ก็พอดีว่ามีฝนเทลงมาสองสามครั้งแล้วค่ะ น้ำก็สิอยู่ประมาณนี้เนาะค่ะ และสภาพดินทรายเนาะค่ะ ที่มาถ่ายทำให้พี่น้องได้เบิ่ง ผู้ที่กำลังสิตัดสินใจว่าสิขุดบ่อค่ะ แต่ก่อนอื่นเฮาต้องมาเรียนรู้ว่าพื้นดิน ผิวดินของเฮาเนาะค่ะ เป็นผิวดินแบบใดเนาะค่ะ มีสภาพดินเป็นดินแบบใดเนาะค่ะ ส่วนที่นี่ก็เป็นดินร่วนปนทรายค่ะ ค่ะ ดินร่วนปนทรายเนาะค่ะ ซึ่งความเป็นทรายก็คือทรายเนาะค่ะ บ่มีความเหนียว ความยึดติดอิหยังสิหนาแน่นเนาะค่ะ ค่ะ สภาพของดินทรายค่ะ เดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งใกล้ๆกันเนาะค่ะ สิได้ให้พี่น้องที่กำลังสิตัดสินใจว่า เอ๊ะ จะขุดดีหรือไม่ดี หมายถึงว่าคนที่กำลังคิดอยากจะขุดบ่อเนาะค่ะ ค่ะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องลงไปเบิ่งใกล้ๆค่ะ ค่ะ มาเบิ่งกันเนาะค่ะ เนี่ย มาเบิ่งดินทรายเนาะค่ะ เนี่ย ส่วนที่เป็นดินทรายเนาะค่ะ ดินทราย บ่อดินทราย ดินร่วนปนทราย ส่วนใหญ่แล้วก็ดินทรายมันก็สิหลายเนาะค่ะ ดินทรายเป็นโตนำค่ะ ที่เฮาเห็นเป็นดินเหลืองๆ ที่กล้องกำลังโฟกัสอยู่เนาะค่ะ อันนั้นมันก็คือว่าเนาะค่ะ ดินทรายมันหลาย ถึงเฮาสิเห็นเป็นเหลืองเหลืองๆ มันก็บ่แม่นดินเหนียวเนาะค่ะ ส่วนว่าส่วนหินที่กล้องกำลังโฟกัสอยู่คือกันเนาะค่ะ ค่ะ ดินร่วนปนทราย บ่มีดินเหนียวค่ะ ถึงสิมีหิน แต่ดินทรายนั่นมันก็ซึมผ่านหินเข้าไป หินก็สิลอยอยู่ข้างบนเนาะค่ะ บ่ เฮาไปเหยียบหรือว่าเฮาไปซูนมันเนาะค่ะ มันก็สิพังลงเนาะค่ะ ค่ะ เนี่ย เราไปแตะหน่อยๆก็ไม่ได้ เดี๋ยวมันก็จะพังลงค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่ง เราไม่มีฟางเนาะค่ะ เรายังไม่มีฟางที่จะ มาคลุมหน้าดินเนาะค่ะ อย่างน้อยๆ ก็คิดว่าถ้าเรามีฟางมาคลุมหน้าดินเนาะค่ะ มันก็สิซ่อยได้ระดับหนึ่งเนาะค่ะ พี่น้องคะ พี่น้องเห็นนู่นเนาะค่ะ ที่โฟกัสเข้าไปค่ะ ซูมให้พี่น้องเบิ่งจักหน่อยค่ะ ค่ะ ลักษณะก็สิเป็นแบบนี้เนาะค่ะ นี่คือดินร่วนปนทราย ที่มีความเป็นทรายหลาย ความเป็นดินเหนียวแทบสิบ่มีเนาะค่ะ ก็อยู่ก้นบึ้งของบ่อเนาะค่ะ ดินเหนียวค่ะ เนี่ย แต่ข้างบนนี่ก็คือดินทรายหมดเลยล่ะค่ะ ในส่วนที่เป็นตาพักและเป็นตาพักน่ะเป็นพื้นเดิมค่ะ พื้นเดิมที่เราเคยเฮ็ดนามาเนาะค่ะ เคยทำนามาค่ะ นั่นก็คือพื้นเดิมค่ะ เนี่ย มีหญ้าเขียวๆ เนาะค่ะ อยู่รอบๆ ส่วนข้างบนก็คือกันค่ะ ดินทราย ดินทรายก็สิ ความเป็นดินทรายของเขาเนาะค่ะ หินมันก็สิฟูอยู่ข้างบนค่ะ ขอบคูที่รถจกตักไปเฮ็ดขอบคูเนาะค่ะ ตักไปทำขอบคูเนี่ย คันคูค่ะ เนี่ย จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ มานำเสนอให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะค่ะ ว่าลักษณะของดิน ก่อนที่เฮาสิทำการขุดบ่อ ก็ให้เฮาได้เรียนรู้หลายๆ หลายๆสิ่งหลายๆ อย่างเนาะค่ะ หลายๆ ประเด็นว่าดินเฮานี่สำคัญเลยค่ะ ว่าเฮาจะต้องศึกษาในเรื่องดิน ก่อนที่เราจะขุดบ่อเนาะค่ะ ถ้าเป็นดินทรายแบบนี้เนาะค่ะ ก็คิดว่า มันก็คงสิแบบถืกน้ำชะลงไปแล้วมันก็สิตื้นไวไหมค่ะ มันก็จะพังไวค่ะ ประมาณนี้เนาะค่ะ ให้พี่น้องได้เบิ่งค่ะ เบิ่งไว้เป็นแบบอย่างเนาะค่ะ สำหรับผู้ที่กำลังสิตัดสินใจว่าสิทำแน่นอนค่ะ หรือว่าขุดบ่อไว้เก็บกักน้ำค่ะ ก็ลองเฮ็ดเบิ่งค่ะ ถามว่าก็มีส่วนดี ส่วนเสียก็สิน้อยอะล่ะค่ะ พี่น้อง มันขึ้นอยู่กับหัวใจเนาะค่ะ หัวใจเฮาคิดว่าเฮาอยากได้แล้ว เฮาคิดว่า เพราะน้ำนี่มันเป็นปัจจัยสำคัญค่ะ ที่เฮาสิเฮ็ดเกษตรเนาะค่ะ เฮาก็ต้องมีน้ำค่ะ ขึ้นอยู่ที่ว่าหัวใจของเฮาฮักเนาะค่ะ ชอบค่ะ ค่ะ มันก็เก็บกักได้คือกันค่ะ แต่เราก็ต้องเบิ่งไปอีกทีหนึ่งเนาะค่ะ อันนี้ก็เป็นบ่อใหม่อยู่เนาะค่ะ บ่อใหม่ <laughs> เราก็ไปเบิ่ง รอเบิ่งตอนที่มันแล้งเนาะค่ะ เดือน 5 เดือน 6 เดือน 7 ประมาณนั้นเนาะค่ะ ก่อนที่ฝนสิมาอีกครั้งหนึ่งเนาะค่ะ เดี๋ยวเฮารอเบิ่งกันค่ะ รอดู รอลุ้นค่ะพี่น้อง ฝากไว้แต่เพียงส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ อีสานสารพันสินำเสนอพี่น้อง ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเนาะค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ พระเจ้าอวยพรค่ะ